สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เอ็นดูลูกเขียนตัดพ้อเมื่อเห็นแม่กรี๊ดแจ็คสันหวัง บอกผิดศีลข้อสามต้องตกนรก ลูกสาวน้อยใจเขียนตัดพ้อหลังเห็นแม่กรี๊ดชายอื่น แจ็คสันหวัง ในรายการร้องข้ามกำแพงลั่นไม่เกรงใจพ่อผิดศีลข้อสามต้องตกนรกชาวเน็ตแห่เอ็นดูทำแฟนคลับฮือฮากันทั้งประเทศเมื่อหนุ่มสุดฮอตแจ็คสันหวังโผล่เซอร์ไพรส์ในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง ฉลองก้าวสู่ อี พี หนึ่งร้อย เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยเป็นนักร้องปริศนาหลังกำแพง จับคู่กับแรปเปอร์สาวของเมืองไทยอย่างมิลลิ ดนุภา เรียกว่าทั้งแขกรับเชิญในรายการและแฟนคลับทางบ้านต้องร้องกรี๊ดตะโกนนั่งไม่ติดที่กันเลยทีเดียว เช่นเดียวกับผู้ใช้เฟซบุ๊กอลิส อลิส แฟนคลับหนุ่มแจ็คสัน ก็ได้กรี๊ดติดขอบจอลั่นบ้าน จนลูกสาววัยเจ็ดขวบเข้าใจผิดนึกว่าแม่ไปแอบหลงรักชายอื่น ถึงขั้นเขียนตัดพ้อลงในไดอารี่ เจ้าตัวจึงนำเรื่องราวดังกล่าวมาโพสต์เผยแพร่ด้วยความเอ็นดูโดยระบุแคปชั่นว่า แม่ผิดเองลูกที่แม่แอบรักเขา ลูกต้องเข้าใจแม่นะข้อความในไดอารี่ระบุว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่เป็นอะไรไม่รู้ ดูนักร้องข้ามกำแพง ไปกรี๊ดไป เพราะแม่แอบชอบผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อ แม่น่าจะภูมิใจพ่อบ้าง แม่ต้องตกนรกแน่ เพราะศีลข้อที่สาม รักเดียวใจเดียว แจ็คสันหวัง ไม่ผิดอะไรแต่แม่ผิดเอง เพราะแม่แอบรักเขาจบหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอ็นดูหนูน้อย ในความไร้เดียงสาทั้งยังคิดเหมือนเห็นภาพตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่าแอบอมยิ้มไปตามๆกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าว Daily News ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ